โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี หรือไม่ก็ ทุกท่านที่สนใจในรถบรรทุกติดเครน วันนี้นะครับ ผมชาญชัยคนเดิม วันนี้จะมาแนะนำนะครับ รถบรรทุก หกล้อนะครับ ติดเครน ห้า ตัน คันนี้พิเศษนิดนึง ก็คือติดเครน ห้า ตันด้วย ห้า ท่อนด้วย เป็นยี่ห้อรถนะครับ Mitsubishi Fuso นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คือปีที่จดทะเบียน แล้วก็ความยาวของกระบะรถก็คืออยู่ที่ อ่า เจ็ดเมตรยี่สิบเซน เว้นเครนไปแล้วเนี่ยก็จะเหลืออยู่ประมาณ หกเมตร หกเมตรสามสิบเซน นั่นก็คือสเปคของกระบะที่ ที่ อ่า สามารถที่จะ บรรทุกได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยจดทะเบียนปี ห้าห้า เครื่องยนต์ สองร้อยสี่สิบ แรง คือก็คือรหัสของเครื่องยนต์เนี่ยก็คือ หก เอ็ม หกสิบ นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นยูโรสาม ซึ่งเป็นรุ่นที่ Mitsubishi ของเขาก็ค่อนข้างที่จะใช้งาน ลูกค้าหลายๆคนซื้อไปจากทิปจากผมนะครับ ก็รู้สึกว่ารถคันนี้ใช้งานดีรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ ทีนี้เรามาดูนะครับว่ารถเครนเนี่ยไม่ได้มีพิเศษเฉพาะเครน เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารคันนี้ก่อนดีกว่านะครับ ห้องโดยสารจะอยู่ในสภาพที่นะฮะน้องเจมส์ซูมนิดหนึ่งนะครับ อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะครับ สภาพโดยรวมภาพโดยรวมเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่สวย ไม่ว่าจะเป็นอ่าแอร์วิทยุเทปนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยยังใช้งานได้อยู่ในสภาพปกติหมดนะฮะ ภายในรู้สึกว่าจะได้ซ่อมเฉพาะเบาะคนขับอย่างเดียว ด้านซ้ายเนี่ยเป็นเบาะลายเดิมที่มาจากห้างเลยนะครับ ส่วนผ้าหลังคาอะไรทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน มาตราวัดในเรือนไม้เนี่ยใช้ได้ทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์น้ำมันเครื่องอ่าอ่าเกณฑ์น้ำมัน เกณฑ์แรงโดมอ่าแรงลมนะครับ แล้วก็มาตราวัดรอบ แล้วก็มาตราวัดความเร็วนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะฮะ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยตอนมาอยู่กับผมเนี่ยมาใหม่ๆเลยเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับ เพียงแต่ว่าสีมันซีด สีมันซีดผมก็เลยจัดการนะครับ จับพ่นสีใหม่ทั้งหัวเลย โดยทีมงานช่างของ Dream Motor ทั้งหมดที่เป็นคนทำนะครับ ทีนี้ในโหมดของหัวเก๋งภายนอกแล้วก็ภายใน เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะครับว่า เครนตัวนี้อยู่มันเป็นรุ่นไหนแล้วก็อาทำไมผมถึงบอกว่ามันมีความพิเศษตรงที่ว่า เครนตัวนี้เนี่ย เป็นรุ่น Unique UCAN ห้า ตันนะครับอ่าโทษนะครับ วี ห้าร้อย ห้า ตัน ห้า ปลอก สี่ ชักก็คือปลอกของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ห้าปลอกนะครับแล้วก็สามารถที่จะยืดออกได้ไปทั้งหมดสี่ สี่ปลอกด้วยกันเพราะฉะนั้นจะได้ความยาวพิเศษนะครับสำหรับเครนตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้าเราเดินซื้อในเชียงกงเนี่ยจะเป็นเครนที่ราคาสูงมากนะครับทีนี้เรามาดูว่าเครนตัวนี้เนี่ยผมเก็บงานผมทำอะไรไปบ้างนะฮะเครนตัวนี้เนี่ยผมมาเนี่ยผมยกลงเลยนะครับผมยกเครนตัวนี้ลงมาจากรถเลยเพราะเครนของเดิมเนี่ยไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไรแต่สีมันจะค่อนข้างซีดพอสีมันซีดปุ๊บเนี่ยผมเลยจับมาทำสีใหม่หมดเลยทำสีใหม่การทำสีของผมเนี่ยก็คือทำในมาตรฐานของการทำรถยนต์เลยยกออกมาแยกชิ้นออกมาแล้วล้างขัดทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างตีสีพื้นจับโป๊แต่งนิดๆหน่อยๆตรงไหนที่เป็นรอยอย่างตะขอพับอะไรพวกนั้นน่ะจะเป็นรอยอยู่ผมก็เลยเก็บนิดหน่อยเสร็จแล้วก็ค่อยลงสีจริงแล้วสติกเกอร์นี้ก็ตัดใส่ใหม่หมดเลยนะครับใส่สติกเกอร์ใหม่ทั้งหมดทั้งสองฝั่งเลยนะฮะแล้วก็ ระบบเครนทุกตัวใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคันโยกในตำแหน่งใดๆก็แล้วแต่เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบเฟืองเอวทุกอย่างผมเช็คหมด กล่องหัวใจของเครนตัวนี้ผมก็ตรวจสอบดูแลทั้งหมดเพื่อที่จะให้เครนตัวนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบเวลาหลายๆท่านไปใช้จะได้ไม่ต้องมีปัญหาใดๆนะครับส่วนกระบะนะครับคันนี้จะพิเศษนิดนึงจะเป็นรุ่นแผงเตี้ย แผงเนี่ยจะอยู่ที่สามสิบเซน นะฮะแล้วก็มีรูตรงกลางนะฮะมีรูมีรูตรงนี้เนี่ย เวลาที่เวลาบรรทุกของแล้วก็ใช้ belt ในการที่จะคาดเนี่ยสามารถที่จะสอดเข้ามาแล้วก็มาเกี่ยวกับตะขอพับตรงนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาเบียด ในในฝั่งของขอบกระบะนะครับ แล้วก็กระบะก็จะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะทีนี้สไตล์ดรีมมอเตอร์ยังไงก็ไม่พ้นนะครับก็คือสภาพช่วงล่างรถคันนี้เนี่ยผมเรียนทุกท่านเลยนะครับว่า ช่วงล่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นล้อทั้งหมดสี่ดุมผมดึงออกมาทั้งหมดเลยดึงออกมาปุ๊บผมเจออะไรเจอปัญหาก็คือกระบอกเบรกมีปัญหาอ่าจระบีลูกปืนล้อผมเซ็ตดูแล้วมีปัญหาซีลล้อนอกในจระบีต่างๆเนี่ย เมื่อผมเจอปัญหาทั้งหมดเนี่ยผมรีบจัดการให้เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดเลยนะครับทั้งล้อหน้าล้อหลังทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็แผ่นคลัตช์นะครับรถคันนี้ผมถอดออกมาแผ่นคลัตช์เนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจัดการเปลี่ยนทิ้งเลยพอเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์แล้วก็ลูกปืนปลายเกียร์แล้วก็เช็คซีลคอหลังแล้วก็ไฟวินว่ามีปัญหาอะไรไหมจานกดมีปัญหาอะไรไหมเหล่านี้ผมเช็คให้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าไปใช้งานนะครับรถคันนี้เนี่ยหรือทุกๆคันที่ออกจากดรีมมอเตอร์เนี่ยทุกท่านไม่ต้องกังวลรถจะออกไปในสภาพที่พร้อมใช้งานสุดๆนะครับเห็นไหมครับสลักหูแหนบเนี่ยมีกี่ตัวทั้งล้อหน้าล้อหลังผมเปลี่ยนทิ้งหมดเลยนะครับเนี่ยสลักหูแหนบตรงพวกเนี้ยนะฮะบูทเบิร์ดต่างๆเนี่ยผมไม่ได้เอาไว้แล้วไม่มีของเก่าแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือของเหลวทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น จระบีอาน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับแล้วก็ กรองเครื่องกรองโซล่า อุปกรณ์เหล่านี้ผมเปลี่ยนทิ้งหมดเพื่อที่จะให้ลูกค้าเวลาไปใช้งานเนี่ยไม่ต้องกังวลใดๆนะครับยางอะไหล่ทุกอย่างทุกเส้นนะครับยางอะไหล่นี่ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะทีนี้เดี๋ยวผมดูชวนน้องเข้ามาดูฝั่งนี้นิดนึงนะครับ เราผมได้บอกเรื่องราวของอ่า ช่วงล่างไปหมดแล้วอันนี้เป็นส่วนของกระบะเห็นไหมฮะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับข้างหลังเนี่ยผมก็ไปเก็บสีมาใหม่ทำสีใหม่ก็อาจจะมีแลบลายนิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้ดูสำหรับหลายๆคนที่อาจจะชอบมีลายบ้างนะครับก็อู่เขาก็ทำมาให้ผมก็ว่าเออก็สวยดีนะนะฮะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบตามที่ผมตั้งใจอยากจะทำแล้วก็อยากจะให้มันเกิดนะครับผมต้องการรถที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดที่ออกจากมือผมไปแล้วลูกค้าจะไม่ต้องเจอปัญหาใดๆในการใช้งานนะครับแล้วก็คันนี้ก็มีอุปกรณ์พิเศษอยู่นะครับถังใส่เห็นไหมฮะ ถังเก็บของนะฮะลูกใหญ่มากนะครับประมาณประมาณเม็ดเม็ดครึ่งนะครับประมาณเม็ดครึ่ง แล้วก็ สามารถที่จะใส่แม่แรงใส่บล็อกขันล้อแล้วก็ใส่พวกเบลต์อุปกรณ์ไม้หนุนล้ออะไรพวกเนี้ยเพียงพอกับที่ <coughs> ลูกค้าที่จำเป็นจะต้องใช้นะครับเห็นไหมครับเครนทั้งหมดฝั่งนี้ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบมาก นะฮะตะขอทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทีนี้อยากให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยทุกท่านเห็นไหมครับอันนี้คือถังน้ำมันไฮดรอลิกที่ กองน้ำมันเครื่องไฮดรอลิกกองกองน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยหมด ในถังนี้มีแต่น้ำมันใหม่ทั้งหมดนะครับไม่มีน้ำมันเก่าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าเวลานำไปใช้งานแล้วเนี่ยจะต้องไปเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่อีกไม่มีครับผมทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของเครนฝั่งนี้ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เหมือนกันทีนี้หลังจาก <coughs> เราดูกระบะดูเครนดูช่วงล่างเสร็จแล้วเนี่ยผมจะขออนุญาตดูภายในฝั่งซ้ายนิดนึงนะครับภายในหัวเก๋ง เห็นไหมครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ สมบูรณ์แบบนะฮะติดฟิล์มประหลอดไว้ให้เรียบร้อยเลย ทุกบานเลยของกระจกนะครับอยู่ในสภาพที่สวยมากรถ นะฮะ สีก็เพียงผมเพียงแค่ลูบน้ำแล้วก็สาดสีใหม่ทั้งคันแค่นั้นเองสังเกตดูไหมครับว่า แผงประตูอะไรต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า นอกจาก หัวเก๋งแล้วเรามาดูเครื่องยนต์นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ครับ รถที่ดีหัวเก๋งจะต้องยกคนเดียวได้โดยที่ ไม่ต้องแบกไม่ต้อง ออกแรงมากนี่คือขุมพลังของเครื่องยนต์ หก เอ็ม หกสิบ นะครับก็คือสองร้อยสี่สิบแรงของเจ้าฟูโซ่นี่แหละครับยังอยู่ในสภาพเหมือนที่หลายๆท่านเห็นนะครับว่า สภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะฮะวิ่งงานมาก็ไม่ได้มากมายอะไรรถคันนี้ นะฮะ แล้วก็เห็นไหมครับพวกแผ่นฟอยล์กันร้อนอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับหัวเก๋งนะครับ <coughs> จะอยู่ในสภาพที่ไม่มีบอบช้ำเลยนะครับเพราะหัวรถคันนี้ไม่มีการชนหนักมาแม้แต่แผลเดียวนะครับ มีแต่ถลอกปอกเปิกอะไรนิดๆหน่อยๆก็เป็นเรื่องปกติที่ ผมต้องมาเก็บสีนะฮะ เดี๋ยวผมเอาหัวลงนะครับ นะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะฮะรถคันนี้ ถึงณตอนนี้นะครับ สภาพรถทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ฟังอุปกรณ์เสริมในการใช้งานก็คือเครนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หมด ราคาที่ผมตั้งไว้นะครับคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทเน็ตเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่จะซื้อเงินสดนะครับถ้าชอบดูแล้วชอบอยากซื้อเงินสดพรุ่งนี้มาก็ รับรถกลับบ้านได้เลยแต่สมมติว่าหลายๆท่านอาจจะบอกว่า อยากจัดไฟแนนซ์ก็ยินดีครับเรามีไฟแนนซ์รองรับอยู่แล้วนะครับยอดจัดคันนี้อยู่ที่เครดิตของลูกค้าเป็นหลักนะครับจัดได้อยู่ประมาณหนึ่งล้านสามแสนถึงหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทอยู่ที่เครดิตของลูกค้าเป็นเป็นเป็นหลักเลยนะฮะแล้วรถคันนี้อยู่ที่ไหนนะครับถ้าหลายๆท่าน ผมเอ่ยชื่ออำเภอไปหลายๆท่านอาจจะรู้จักเลยนะครับคืออำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะเป็น ถ้าสมมติว่าไม่รู้จักว่าอยู่ตรงไหนก็เข้าไปใน Google Map นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Dream Motor นะครับเดี๋ยว เขาจะพามาถึงที่นี่เลยนะครับไม่ต้องกังวล สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหลายๆท่านดูแล้วชอบถูกใจก็ขอให้กดถูกใจแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนอกจากผมจะขายรถสภาพสวยๆแล้วนะครับ ผมก็ยังยินดีรับซื้อรถอยู่ที่ ทุกมุมของประเทศไทยนะครับถ้าท่านใดคิดอยากจะขายรถถ้ามั่นใจว่ารถสวยนะครับติดต่อเข้ามาได้กับผมนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ แปดผมชาญชัยนะครับแล้วก็คุณตุ๊กตาศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สอง หนึ่งจะตอบ ในข้อสงสัยที่ลูกค้าอยากจะถามเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานขายไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานซื้อรถเข้ามาใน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 ร้านนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการ บรรยายเพียงเท่านี้พบกันที่คลิปถัดไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ